สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับ EP ที่ 2 นะคะ ของส่องชีวิตคนรักเก่าคนคุยเก่า วันนี้เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ราศีอะไรบ้างเนาะ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็ไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย รายละเอียดเขียนไว้ที่ description box ให้แล้วนะคะ ก็หลังจากที่ได้มีการทำ EP แรกไปก็รู้สึกว่าเสียงตอบรับค่อนข้างดี ก็เลยเป็นที่มาของ EP ที่ 2 นะคะ ไม่ต้องเลือกกองนะคะ ไม่ต้องเลือกกอง มีน้องๆใน EP แรกมีการเลือกกองด้วยนะคะ ซึ่งไม่ต้องเลือกนะคะ ไม่ต้องเลือก ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่า อันนี้คือความคิดความรู้สึกของคุณ และอันนี้คือความคิดความรู้สึกของเขา โอเคไหม ไม่ต้องเลือกกอง ฟังพี่พูดไปเพลินๆนะคะ เป็น Random คลิปของใครก็ไม่รู้ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว แต่ว่าเปิดให้ดู ถ้าไม่ใช่ของคุณแปลว่าเป็นของเพื่อนคุณนะคะ ขอไพ่ให้กับ ชาวธาตุน้ำค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับ คนรักเก่าคนคุยเก่าเป็นยังไงคะ ไพ่เก้าดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความ ปวดเศียรเวียนเกล้า เป็นคนที่ถ้ามันได้มีเรื่องราวหรืออะไรสักอย่างในชีวิตเนี่ย มันทำให้นอนไม่หลับ หรือปัจจุบันเนี้ย คนคนนี้ แม้ตัวจะไม่อยู่ บางคนตัวไม่อยู่แล้วนะ แต่เรื่องราวที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ย มันทำให้ตัวคุณปัจจุบันเนี้ยนอนไม่หลับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอ อาจจะไม่ได้อะไรแล้วก็แล้วแต่ แต่ว่านอนไม่หลับนะคะ ดูสถานการณ์ในอดีตกันหน่อยนะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุน้ำค่ะ สถานการณ์ในอดีตความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามันเป็นยังไงคะ ขอพี่ดูหน่อยนะคะ เก้าไม้เท้า ว่าเป็นอะไรกับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมได้ไพ่ใบเนี้ย ตอนพลังงานหลัก The Magician เก้าไม้เท้า The Magician คู่กรณีเป็นชาวธาตุไฟได้ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีราศีมังกรด้วยนะคะ แล้วก็มี The Sun ความรักความสัมพันธ์ของคุณไพ่บอกว่าคุณดูให้ดีๆเหอะมัน toxic ชัดๆเลย บางคนนะไปเจอกับ ความสัมพันธ์ที่ เป็น third party ก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มัน ผิดศีลผิดธรรมก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันทำร้ายกันตลอดเลย ขอไพ่ Devil หน่อยสิ อยากรู้ว่าเป็นอะไรได้อีก แต่รู้สึกว่าคู่กรณีคุณจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบ เก่งนะ ไพ่บอกว่าที่มันเป็นเดวิลเพราะว่า มันมีคนหนึ่งที่ยังคงไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ยังคงมอง ยังคงคิดถึง ยังคงวนเวียน ยังคงผูกพัน ยังคงรู้สึกถึง น้ำหนักของความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะห่างนานไปแล้วล่ะ บางคนก็โอ้ ไปไหนต่อไหนละ แต่ว่า ยังคงคิดถึงอยู่ ยังคงวนเวียนอยู่ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไง เดี๋ยว โอเค ดีขึ้นใช่ไหม สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงคะ คุณรักเขาอะ The World บางคนมีระยะทางมาห่างจริงๆนะ คนไทยในต่างแดนชาวต่างชาติได้ คนที่แบบ ไม่ได้เห็นตัวเป็นๆน่ะ สามถ้วยนะคะ The World สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Empress ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นการจบไปแล้วแหละ แล้วมันมีคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าได้มีการ พยายามส่อง พยายามหาวิธีส่อง พยายามหาวิธีมอง แล้วไปมองก็ได้พบว่า มันมีคนหนึ่งในความรักความสัมพันธ์หนึ่ง อาจจะ พยายาม อาจจะสวยขึ้น อาจจะหล่อขึ้น หรือบางคนไปโป๊ะเจอว่าความสัมพันธ์นี้ เฮ้ย เขามีคนใหม่ไปแล้วดิ จริงดิ อะไรแบบเนี้ย ในบางท่านนะ แต่เดี๋ยวพี่จะถามเพิ่มให้ว่ามันเป็นยังไง คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกไงคะ ชาวธาตุน้ำ สามดาบ โอ้ คุณยังเจ็บอยู่นะ เขาคือคนที่ทำให้คุณอกหักแหละ ควีนถือดาบ คุณตั้งการ์ดใส่เขาเลย คุณแบบ มาเด้ มาเด้ <laughs> ไม่กลัว คุณแบบ คุณสู้นะ แล้ว Emperor เขานิ่ง คุณก็นิ่ง แล้วมันเป็นไพ่หันหลังใส่กันน่ะ มันเป็นไพ่เหมือนคนคู่กัน แต่มันหันหลังใส่กันแปลกไหม แล้วก็ไพ่สองดาบ คุณยังลังเลในความสัมพันธ์นี้เหมือนคนที่มันมีเซนส์ว่ามัน ทำไมมันเหมือนวนเวียนอยู่ในหัวตลอด แล้วมันดึงออกจากหัวไม่ได้ว่ามันมีไพ่9ดาบกับไพ่2ดาบขึ้นมา นั่นแปลว่า เหมือนอะไรก็ตามที่พยายามตัดออกไปแล้ว ความลังเล ความสับสน วิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่ที่พยายามตัดออกไปมันวนกลับมาอีกครั้งก็ใช่ไงเป็นเดวิล ความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นคู่กันแต่เป็นลักษณะคู่กรรมหรือเปล่า ในหลายท่านที่เจออะ เพราะว่า คุณรู้สึกว่าแบบ ทำไมอยู่กับคนนี้แล้วฉันเหมือนฉันไม่ทันเขาเลยอะ ถึงแม้ตัวคุณเองจะแฮปปี้กับตัวเองนะ ณ เวลานี้พี่มองว่าแต่ว่ามันมีความรู้สึกแบบ ไม่ทันความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนไม่ค่อยทันเขาสักเท่าไหร่ ดูเขาดีกว่า มา เอาไพ่แอบๆ ขอไพ่ให้ ชาวธาตุน้ำค่ะ แล้วชีวิตเขาเป็นไง ชาวธาตุน้ำชีวิตเขาเป็นไงคะ ตอนนี้ไพ่พลังงานหลักให้หน่อยค่ะ 10ไม้เท้า คุณพระคุณได้ไพ่ เดียวกับการส่องของ ชาวธาตุลมเลยอะ ไปดูได้นะ10ไม้เท้า ขอไพ่ขยาย สถานการณ์ปัจจุบันเขาหน่อยเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ปัจจุบัน คนคุยเก่าคนรักเก่าของคุณ7ถ้วยค่ะ7ดาบค่ะ โอ้โห10เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่2ถ้วยอุ้ย มีความ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการแปะแอบเปิด ตัวช่วยเปิดออปชั่นเปิดอะไรใหม่ๆในชีวิตแบบไม่ให้ใครรู้นะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นเลยแหละตอนนี้7ดาบนี่มัน ขอไพ่ให้7ดาบหน่อยสิ7ดาบนี้มัน หมายถึงอะไรอะคะ เด็กถือถ้วยค่ะโอ้มีคนเข้าหาเขานะควีนเหรียญค่ะแล้วไพ่คิงเหรียญ พี่มองว่าเขากำลังนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ถ้านี่คือความรักความสัมพันธ์ในวัยเด็ก มันมีใครสักคนหนึ่งที่เคย crazy เขามากๆในณเวลาหนึ่ง เด็กถือถ้วยคือภาพแบบ crazy เลยแหละเคยแบบเข้าหาเคยไล่ตามเป็น FC เย่เย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนคนนี้ เริ่มมีความรู้สึกว่ามันหันหลังจากกันไปคนที่มันน่าจะเป็นคู่กันน่ะ ที่เขาคิดถึงอ่ะ มันหายไปอ่ะ เขาอยู่ในช่วงที่กำลังคิดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันคว้าได้ยากเป็นไปได้ยากและคนนี้ปัจจุบันอาจจะกำลังทำงานหนักมีหน้าที่การงานที่แบบโอ๊ยอีรุงตุงนางใช่คำนี้แหละอีรุงตุงนาง หลายอย่างจนตัวเขาเองก็ยุ่งแต่ว่าเนี่ยมันคือหน้าไพ่ที่เบื้องหลังความยุ่งยากในชีวิตเขาเหล่านั้นมันคือภาพความมั่นคงของการที่อยากสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเป็นคนที่ เคยสร้าง passion ให้เขา นะ เขารู้สึกไงกับคุณอะ ชาวธาตุน้ำเขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณคะ6ไม้เท้านะคะชื่นชมเหรอ6ไม้เท้านะคะ คิงเหรียญนะคะ The Fool และไพ่คิงดาบ หน้าไพ่มันเป็นลักษณะของคนที่เหมือนอยากจะ กระทำการอะไรบางอย่างมันมีเรื่องของการอยากเอาชนะในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นเอาชนะเพื่ออะไรเอาชนะ โดยการที่อยากจะ มันมีคนเริ่มต้นใหม่ไปแล้วอะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ชาวธาตุน้ำที่ตัวคุณห่างหายไปแล้ว เขาเลยอยากจะกลับมาเหมือนเอาชนะคุณในความสัมพันธ์นี้ ตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจ ด้วยนะ แต่ตอนนี้มันเป็นไพ่ของคนที่ยังมองอยู่ ถ้าไม่ได้บล็อกกันนะ มันยังมองอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่น่าจะ move on ได้แล้ว ค่อนข้างชื่นชมนะ จากหน้าไพ่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้ว น่าจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็น่าจะไปจากเขาแล้ว เนาะ น่าจะไปจากเขาแล้ว จากการที่เขามองคุณ ไหนดูสิ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เด็กถือไม้เท้านะ เด็กถือดาบ 7เหรียญ แล้วก็ไพ่5ถ้วย เขาไม่มั่นใจ ว่าเขาจะสามารถกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้ไหม เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ มันไม่น่าให้อภัยอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้คุณกับเขามีเรื่องราวอะไรกัน แต่ว่าในขณะที่คนนึงอยากจะสื่อสารอีกคนคงตั้งดาบใส่เลยแหละ อีกคนคงตั้งดาบใส่เลยแหละ เขาเลยไม่มั่นใจ แต่เขาคิดพิจารณาอยู่นะคะ ในการที่ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาเลือกที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อน คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ มังกรพฤษภกัน นะคะ อ่ะ ไหนดูซิเขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ 9ไม้เท้า คุณมี9ไม้เท้า เขามี9ไม้เท้า Lovers Strength และไพ่4เหรียญ คนคนนี้มีคนเวียนเข้าเวียนออกในชีวิตเยอะมากค่ะ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้เลือกใครเป็นตัวเป็นตนนะ เพราะว่ายังคงคิดถึงใครคนหนึ่งที่เคยมีความรู้สึกว่าวนๆเวียนๆในชีวิตเขาและเอาเขาอยู่ ยังคงรอค่ะ ยังคงรอและยังคง นั่นแหละ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรือไม่ใช่คุณก็ได้ แต่ว่าเนี่ยมันคือความรู้สึกของเขา ในเวลานี้นะ ว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรกับ ใครใหม่ แต่มีคนเว้นเข้าเว้นออกเยอะ คุณคุยกับคนที่ค่อนข้างป๊อปนี่ นะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ชาวธาตุน้ำ คนรักเก่าคุณ คนคุยเก่าคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ 2เหรียญ นะคะ Chariot ค่ะ อยากมาหา <laughs> อยากมาหาจริงๆ อยากมาหา อยากเจอ อยากพูดคุยนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าแบบยังอยากมีไว้ในชีวิต มันยังเป็นไพ่ของคนที่คิดถึงมาก ไพ่9เหรียญน่ะ มันอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาอ่ะ มันคิดถึงอ่ะ ยังอยากคุย ยังอยากมีไว้ในชีวิต หล่อเลี้ยงกันไปก็ยังดีนะ ไหนดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย ไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่ได้หน้าไพ่นี้หน่อยค่ะ Random Clip ของใครก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นของคุณขอให้โชคดี แนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขาค่ะ ควีนถ้วยค่ะ Hermit ค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ และไพ่หนึ่งไม้เท้า หน้าไพ่นี้ค่อนข้างดีค่ะ วันหนึ่งอ่ะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้หัวใจตัวเองค่ะ แล้วก็เติบโตในความสัมพันธ์มากขึ้นมากพอที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วก็เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นี้ใหม่ หนึ่งในหลายๆท่านถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีพันธะกันทั้งคู่เนี่ย บอกเลยว่าโอกาสสร้างครอบครัวค่อนข้างสูง แต่ในกรณีที่มันเป็นลักษณะของคนที่มีใครที่ติดคอนแทคอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันลักษณะของรูปแบบใหม่ คืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน แต่ว่าพี่มองว่ามันไม่ได้ขาดกัน ความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถขาดกันได้นะคะ เพราะอะไร เปิดไพ่มาอันเนี้ย เปิดมาก่อนแล้วนะ แต่อันเนี้ยคือเปิดสดๆนะ Constancy มา ไพ่ Wife มา Misfortune Reverse Death Reverse Point มันคือ Death Reverse นี่แหละ Despair Reverse แล้วไพ่ Sign Reverse ไพ่เลิกลาหย่าร้าง ไพ่การห่างหายไปจากชีวิตของกันและกันน่ะ มัน reverse ไง แปลว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมีความมั่นคง และมันไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ในความสัมพันธ์นี้ บางคนมันเคยเป็น commitment แล้วก็จริง แต่บางคนเนี่ย สถานะการกลับมามันอาจจะไม่ได้เป็นคู่ชีวิต ไม่ได้เป็นคู่รักในบางท่าน แต่ว่ามันไม่จบ มันไม่จบแล้วมันจะไม่มีการทำร้ายกัน ไม่มีการทำร้ายจิตใจ ไม่มีการฆ่าตัวตายในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันไม่เลิกกันนะคะ ต้องลองพิจารณาให้ดีว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอยู่ในหมวดไหน มันสามารถให้อภัยกันได้ไหม เพราะว่ามันมีคนคนนึงรู้สึกสำนึกผิดแล้วนะ หน้าไพ่เนี้ยนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ คุณลองพิจารณาดูว่าคุณควรให้โอกาสเขาไหม นั่นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณ นี่หน้าไพ่แค่เป็นตัวไกด์ไลน์ และที่สำคัญ Random ด้วยไม่รู้ของใครนะคะ ดูเป็นความบันเทิงเถอะนะ ไพ่ โอ้โห มีไพ่พุ่งออกมา ไพ่ที่พุ่งออกมาคือไพ่ใบนี้ ขอไพ่อีกใบ แล้วก็ไพ่ใบนี้ ไพ่บอกว่า ใต้สำรับมีไพ่เฮาส์เนี่ย แต่ไม่เป็นไร หน้าไพ่เนี่ยคุณต้องพิจารณาให้ดีว่าความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ย คุณดีลอยู่กับคนที่เป็นลักษณะเหมือนแบบเสือถอดเขี้ยวเสือถอดเล็บหรือยัง ถ้าใช่ความสัมพันธ์นี้มันก็สามารถไปต่อได้และถือว่าคุณได้พบ rare item แต่ถ้าในกรณีที่คุณพิจารณาแล้วว่า ไม่น่านะคะ กลับมาน่าจะทำร้ายกันอีก นั่นก็ให้รู้ไว้เลยว่า แล้ว how to handle ล่ะ เราจะทำให้คนคนนี้ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกก็ยังอยากมีเขาไว้ในชีวิตแหละ แต่แบบไม่เอาไว้ใกล้ๆหรอก อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาไว้ใกล้ๆหรอก เพราะฉะนั้นก็ handle เขาไว้ในลักษณะเพื่อน ลักษณะคนที่พอที่จะแบบคุยกันได้ ปรึกษากันได้ ไม่สนิทกันมากพอที่จะทำร้ายจิตใจก็พอ เป็นฟีลแบบนั้นก็ได้นะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะ กับการอ่าน คลิปความรัก Random เนาะ ส่องชีวิตคนคุย คนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้เนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือเลยค่ะ แอดไลน์มาค่ะ ดูให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ